พอฝนหยุดตกแดดออกก็ร้อนแล้ว อากาศมันเปลี่ยนเร็วเนาะ พอมันจะเย็นก็เย็นพอจะร้อนก็ร้อน นี่ก็วันที่20ก็ใกล้จะมาถึงวันงานของเรา เพราะนั้นเรื่องพื้นที่เรื่องสถานที่ พวกเราที่อยู่ในวัด ไม่ว่าจะเป็นพระเราหรือ อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัด ก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล ไอ้ตรงไหนมันยังไม่สะอาดพอก็ต้องช่วยกัน ไม่ใช่งอมืองอเท้า แล้วก็ให้ถึงวัน งานถึงค่อยจะมาตื่นตัวกัน อย่างนั้นมันไม่ใช่ พอถึงวันงานแล้วมาตื่นตัวกันมันก็ไม่เรียบร้อย ถ้าเรายังมีเวลาหลายๆวันอย่างนี้ เราจะอยู่ตรงซอกมุมไหน <coughs> อยู่มุมไหนอยู่เหลือบไหนเราก็สังเกตดู พระเราก็สังเกตดูรอบบริเวณของตัวเองรอบกุฏิรอบวัดอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะยังไงเราก็ต้องใช้สถานที่ต้อนรับครูบาอาจารย์ ที่จะเข้ามา ร่วมงานของเราเพราะว่าทุกครั้ง งานของเราก็มีครูบาอาจารย์หลั่งไหลเข้ามา ร่วมงานของเรามาพักมาอะไรต่ออะไร ไม่ใช่ครูบาอาจารย์มาเนี่ย มีแต่ความรกรุงรัง ท่านเห็นเนี่ยถึงแม้ท่านไม่เอ่ยปาก แต่ในใจจะคิดอย่างไร นี่แสดงว่ามันรกรุงรังก็แสดงว่าหัวใจของพระเนี่ยมันมีแต่ความรกรุงรัง มันไม่มีข้อวัดไม่มีข้อปฏิบัติ มันไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรเลย ใส่ใจแต่เรื่องกินเรื่องนอนเท่านั้นเอง แล้วมันจะหาความเจริญในธรรมได้อย่างไรความเจริญในธรรมจะเกิดขึ้นมานั้น มันต้องเป็นคนที่ตื่นตัว ตื่นตัวทุกฝีก้าวย่าง ต้องรู้จักดูรู้จักรู้จักปรับปรุงรู้จักแก้ไข อะไรที่มันยังไม่เรียบร้อยเราก็แก้ไขไม่เรียบร้อยทำมันไม่เรียบร้อยรอบบริเวณที่พักที่อยู่ที่อาศัย พวกแม่ชีแม่ดำอะไรต่ออะไรที่อยู่ในวัดก็เช่นกันเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเราจะดูแลเฉพาะที่อยู่ของเรา ส่วนกลางส่วนอื่นเราไม่สนใจก็ไม่ใช่อย่างนั้น วัดก็เหมือนกับบ้านของเราเนี่ยแหละเราทุกคนล้วนแต่เป็นเจ้าของ เราก็ต้องสอดส่องช่วยกันดูแล ทำยังไงให้มันสะอาดทำยังไงให้มันเรียบร้อย เพื่อจะต้อนรับอาคันตุกะที่จะมาเยือนพวกเรา เพราะอาคันตุกะที่เข้ามาเยือนพวกเราเนี่ยท่านมาท่านเอาตามาด้วยนะเอาหูมาด้วย พอเอาตามาท่านก็รู้จักดู ว่าพวกเราอยู่กันอย่างไรมีข้อวัดมีข้อปฏิบัติอย่างไรหรือไม่ หรือสักแต่ว่าอยู่ให้มันหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่สนใจไม่ดูแลไม่จัด อะไรต่ออะไรที่อยู่ที่อาศัยมันมีระเบียบเรียบร้อยมีความสะอาดสะอ้านอะไรต่ออะไร ที่หลวงพ่อเองก็ได้ยินครูบาอาจารย์ที่เข้ามาพักท่านมาตำหนิให้ฟัง หรือแม้กระทั่งญาติโยมที่เข้ามาท่านก็มาตำหนิให้ฟัง เข้าไปดูกุฏินี้ จะจัดให้จะให้ไปพักกุฏิหลังนั้นหลังนี้พอขึ้นไปโอ้ยมันรกรุงรังอย่างกองขยะ มันมีแต่สิ่งของมีแต่ไอ้นู่นไอ้นี่กองทิ้งกันเกลื่อนกลาดเลย อันนั้น มันก็ไม่ถูกต้องมันแสดงถึงพื้นฐานของผู้อยู่นั่นแหละ เพราะนั้นแต่ไหนแต่ไรมา โดยเฉพาะองค์หลวงตาเนี่ย แม้แต่กระทั่งผ้าเช็ดเท้าเนี่ย ท่านเดินผ่านกุฏิไหนผ้าเช็ดเท้าเนี่ยยุ่มยิ่มแบบนั้นเนี่ยไม่ได้พับเก็บให้เรียบร้อยนี่ฟ้าผ่าลงทันที ผ้าเช็ดเท้าแม้เราเช็ดเท้าเสร็จเราจะต้องตากต้องพับต้องเก็บให้มันเรียบร้อย ไม่ใช่ทิ้งมันลงลุงลังเป็นผ้าขี้ริ้ว มันไม่ใช่อย่างนั้น เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดูมาตั้งแต่พื้นขึ้นไปจนถึงกระทั่งถึงเพดานถึงหลังคาเนี่ยนะ แต่มันมีความเรียบร้อยขี้ฝุ่นมันจับเกาะตรงไหนหรือไม่ขอบหน้าต่างขอบหน้าเติ่งอะไรต่ออะไรเนี่ยหัวเสาข้างเสาอะไรต่ออะไรมีขี้ฝุ่นมีอะไรยักไย่มีอะไรต่ออะไรหรือไม่ ไม่ใช่ มีตาแต่ไม่เคยสอดส่องดูแลไม่ทั่วถึง อันนี้ก็มันก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลา เราก็ช่วยกันดูแลสอดส่อง แก้ไขปรับปรุงทำยังไงให้มันสะอาดทำยังไงให้มันเรียบร้อย ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องชี้ไม่ต้องใช้กัน ไม่ต้องสั่งกันมันเป็นหน้าที่ของทุกคน ไม่ใช่ว่า ต้องสั่งกัน ต้องใช้กันจึงรู้จักขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวมา เพราะฉะนั้นในการทำงานนี่เช่นกันเลยแหละ พระพุทธเจ้าท่านแบ่งคนทำงานไว้ แบ่งคนทำงานไว้กี่ประเภทล่ะ ท่านแบ่งคนทำงานไว้สี่ประเภท คนเราที่อยู่ร่วมกันเนี่ย มาช่วยกันทำงานมาทำงานเนี่ยไม่ว่าจะในวัดหรือในบ้านหรือในวงงานของเราก็ตามเถอะ พระพุทธเจ้าท่านแบ่งคนทำงานไว้สี่ประเภท เพราะฉะนั้นสี่ประเภทเนี่ยเราก็ลองดูดิประเภทไหนที่มันดีที่สุด แล้วประเภทไหนที่มันแย่ที่สุดแล้วเราอยู่ในประเภทไหน เราอยากจะได้ประเภทไหน ที่ท่านแบ่งไว้กับประเภทที่หนึ่งท่านบอกว่าทำงานอย่างทาส นี่ทำงานอย่างทาสประเภทที่สองก็ทำงานอย่างขโมย ประเภทที่สามทำงานอย่างทายาท ประเภทที่สี่ทำงานอย่างเจ้าของ นี่สี่ประเภท เราก็ลองมาดูเปรียบเทียบดูว่าเราเป็นคนประเภทไหน ในสี่ประเภทนี้ แล้วเราชอบประเภทไหนล่ะ ประเภทที่หนึ่งทำงานอย่างทาส ไอ้พวกทาสมันทำงานอย่างไรอ่ะพวกทาสมันทำงานมันต้องคอยจ้ำต้องชี้ต้องจ้ำจี้จ้ำไชต้องตะคอกต้องว่าต้องใส่ซะก่อนเฮ้ยไปทำอย่างนั้นเฮ้ยไปหยิบไอ้นั่นเฮ้ยไปยกไอ้นั่นเฮ้ยไปเอาไอ้นั่นอะไรต่ออะไรเนี่ย ถ้าไม่ใช้มันก็นั่งเป็นหัวหลักหัวต่อ เหมือนกับควายมันต้องตีซะก่อนมันจึงรู้จักเดินลากไถนาเนี่ยนะใช่ไหม เนี่ยพวกประเภททาสเนี่ยเห็นไหมพวกทาสมันก็ต้องนายทาสต้องจี้ต้องใช้ต้องคุมต้องอะไรต่ออะไรมันถึงจะไปทำ เนี่ยประเภททาสเนี่ยต้องจ้ำจี้จ้ำไช ต้องคอยดูคอยตะคอกคอยใส่คอยขู่ไปทำไอ้นั่นไปทำไอ้นี่ไปยกไอ้นั่นไปจับไอ้นั่นไอ้นี่นี่ ถ้าไม่สั่งไม่บอกไม่ใช้มันก็นั่งเป็นหัวหลักหัวตอไม่รู้จะทำอะไรทำไม่รู้จะทำเองหรอกเนี่ยประเภททาสเป็นแบบนั้น ประเภทที่สองประเภททำงานอย่างขโมย ทำงานอย่างขโมยไปทำงานอย่างไรล่ะ เวลาหมู่คณะเขาทำงานตัวเองก็ไปแอบ ไปลี้ไปซ่อนอยู่นู่นอยู่นี่แหละ ไปแอบนอนที่นั่นนอนที่นี่อะไรอะไรไปเนี่ย พอหมู่เพื่อนเขาทำงานหมู่คณะเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยก็มาเสนอหน้า ว่าเอ้ยตัวเองทำงานเสร็จแล้วตัวเองทำงานได้เรียบร้อยแล้วอะไรต่ออะไรมาแย่งผลงานของคนอื่นเข้าไปเนี่ยใช่ไหมพวกขโมยผลงานของคนอื่นแต่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยคอยไปหลบคอยไปลี้ ไปแอบนอนแอบเล่นแอบอะไรต่ออะไรกันยังไงก็ไม่รู้อะไรเวลาเขาทำงานกันน่ะ เวลาเขาทำงานเสร็จแล้วตัวเองก็มาเสนอหน้า เนี่ยมันประเภทขโมยไปอย่างนั้น ประเภทสามก็ประเภททายาททำงานอย่างทายาททำงานอย่างไงเลย มีอะไรมีเท่าไหร่มันก็ทำเท่านั้นน่ะ มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นถ้าวงราชการเขาก็เรียกว่าเช้าชามเย็นชามหนึ่ง พอถึงเวลาทำก็เข้าไปทำถึงเวลาเลิกก็เลิกไปเท่านั้นเอง พวกนี้ก็ไม่รู้จักสอดส่องดูแล อะไรตอนมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นแต่ก็ยังพอได้อยู่หรอก นี่ประเภททำงานอย่างทายาทประเภทที่สี่ทำงานอย่างเจ้าของทำงานอย่างเจ้าของทำงานอย่างไงอ่ะคนอื่นทำงานเลิกกันแล้วเจ้าของมันยังสอกแสกสอกแสกดูนั่นดีนี่วางแผนคอย วางแผนงานจะทำวันต่อไปหรือจะทำยังไงอะไรต่ออะไรไม่ดีหรือยังไปจับไปฉวยอะไรต่ออะไร มันทำอยู่ตลอดนี่แหละมันวางแผนตลอดมันรู้จักปรับปรุงรู้จักแก้ไขรู้จักต่อเติม มันสอดส่องดูคนอื่นเขาไปเขาเลิกไปถึงไหนแล้วตัวเองจะจอกแจกจอกแจกยังดูยังหางานหาอะไรต่ออะไรไป เพื่อให้มันมีความเรียบร้อยให้มีการพัฒนาขึ้นมานี่ทำงานอย่างเจ้าของเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า ถ้าวงไหนวงงานไหนหรือวัดไหนมีคนทำงานแบบประเภทเจ้าของมากเท่าไหร่ก็มีแต่ความเจริญมีแต่ความเรียบร้อยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเท่านั้นแหละนี่ทำงานอย่างเจ้าของตัวเป็นเกลียวก็ยังทำอยู่ไอ้นั้นเนี่ยใช่ไหม ทำงานอย่างเจ้าของนี่ประเสริฐที่สุดเห็นไหมแต่ทำงานที่แย่ที่สุดก็คือทำงานอย่างขโมยคอยแต่ไปแอบเอาลักเอาผลงานของคนอื่นคอยแต่จะเสนอหน้าเอาหน้าเอาตาแต่ไม่เอาผลงาน นี่แหละเราก็มาพิจารณาดูเลยเราเป็นประเภทไหนเราจะชอบประเภทไหน เราก็ควรจะปรับปรุงตัวเราเองให้เป็นประเภทที่เราชอบ เพื่อความเจริญในหมู่ในคณะของพวกเรา เพราะฉะนั้นนี่ก็ใกล้งานของเราขึ้นมาแล้วก็ต้องอาศัยพวกเราที่อยู่ในวัดไม่ว่าทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละอุบาสกอุบาสิกาใครที่อยู่ในวัดไม่ต้องไปคอยใช้ไม่ต้องคอยรับคำสั่งละเราก็ดูสิ รอบบริเวณของเราเนี่ยเรียกว่าในกำแพงเป็นในกำแพงเข้ามาแล้วเป็นหน้าที่ของเราทั้งนั้นตรงไหนยังไม่สะอาดพอตรงไหนยังควรจะปรับปรุงตรงไหนยังควรจะแก้ไขเราก็แก้ไขเราก็ปรับปรุงเอา ถ้ามันเกินกำลังของเราเราก็มาบอก พวกเจ้าหน้าที่ที่เขามีกำลัง ช่วยกันได้อะไรต่ออะไรต่างๆเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยอยู่แล้วในวัดเราเนี่ยนะเราก็มาบอกส่วนรวมส่วนกลางได้ถ้าเรายังสามารถทำเองได้เราก็ทำเองดูแลแก้ไขปรับปรุงกันไป รอบบริเวณพร้อมที่จะต้อนรับอาคันตุกะอยู่เสมอนี่แหละคือความใส่ใจหรือความรับผิดชอบของเราเพราะ ในวัดมันก็เป็นหน้าที่ของเราทั้งนั้นแหละ เราเป็นเจ้าของ เราจะไปคอยให้ใครมาทำหรือต้องไปคอยนู่นในช่างอยู่ในเมืองช่างอยู่ที่นู่นที่นี่ให้เขามารับจ้างให้เขามาทำเหรอไอเราอยู่ข้างในนี่มีมือมีเท้าก็ไม่รู้จักขยับเขยื้อนไม่รู้จักเคลื่อนไหวงอมืองอเท้าหมด คอยแต่จะอาศัยผู้อื่นเข้ามาทำ ไอ้นั่นมันก็เกินไป วัดป่าเราแต่ไหนแต่ไรมา <coughs> ก็อาศัย คณะอยู่ที่อยู่ในวัดทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่หลวงพ่อบวชขึ้นมาเริ่มต้นแต่ก่อนนี้ มีที่ไหนมีช่างที่ไหนจะมาทำ คนนอกวัดมีที่ไหนมีแต่กำลังพระกำลังเณรของเรานี่แหละมีแต่พระมีแต่เณรมีแต่เนี่ยอุบาสกอุบาสิกาในวัดเท่านั้นแหละทำกันตัวเป็นเกลียวหลังนี่ตากแดดจนหลังลอกถูกไหมไม่ว่าจะไปก่อสร้างกุฏิสร้างทำร้านทำอะไรต่ออะไรมาเนี่ยพอฉันเข้าอิ่มแล้วก็ถือฝานถือสิ่วถือค้อนถืออะไรต่ออะไรไปแหละเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเรายืนอยู่ด้วยปีแข้งเราเองนะเราไม่ต้องไปอาศัยใคร เนี่ยวัดป่าเรามันแต่ไหนแต่ไรมาอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะวัดเราเนี่ยเรามองแล้วเนี่ยมันก็น่าคิดนะทุกวันนี้เนี่ยไม่เห็นพระเราขยับตัวเลยไม่เห็นพระเราเคลื่อนตัวเลย ไม่เหมือนวัดอื่นวัดอื่นยังโอ้พระเณรยังตัวเจียวเมื่อวานนี้หลวงพ่อเมื่อวานก่อน หลวงพ่อบุญมี หลวงพ่อบุญมีว่าโอ้ยอยากให้เลยท่านอาจารย์ไปแวะไปที่วัดไปดูเจดีย์สักหน่อยนึง พอไป พระป่า ไปพระป่าวัดกุศลทโล วัดท่านศักดิ์เลยเอ้า มันมีทางลัดไปก็เลยเอาชวนกันไปมันลัดไปดูหน่อย พอลัดไปนู่นไปเห็นพระนู่นอยู่ยอดเจดีย์นู่นน่ะปีนนู่นน่ะตอกนู่นตอกนี่ถือนู่นแบกไม้แบกนู่นตัวเป็นเกลียวเนี่ยเห็นตัวดำเป็นเขมรมาเลยนั่นน่ะ ตากแดดตากลมตากฝนเนี่ยนะเห็นแต่พระเหลืองคืดอยู่บนอยู่ปีนป่ายอยู่นู่นอยู่นั่งร้านอยู่นู่นนี่ นั่นนะ เนี่ยเราไปวัดอื่นแล้วก็เราเห็นพระนี่ตื่นตัวช่วยกันดี มีแต่ของเราเท่านั้นนะนอนกระดิกเท้าดิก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 ใครจะทำอะไรก็ไม่เคยขยับเคลื่อนตัว ลองแวะไปดูที่มีแต่นอนกระดิกเท้าดิกดิกดิกเท่านั้นแหละ อันนี้จะให้ไปจะให้พูดจะให้จ้ำจี้จ้ำไชจะให้ไปฉุดลากแต่ละองค์แต่ละองค์มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ จะต้องหยาบเป็นขนาดนั้นมันควรจะคิดต้องรู้จักคิดรู้จักใส่ใจอะไรจะเป็นหน้าที่อะไรที่ควรมัน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวัดเรามันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกอย่างเนี่ย แม้นเราไม่ถึงกับว่าต้องไปปีนป่ายอะไรต่ออะไรเพราะเราก็มีพวกช่างพวกอะไรต่ออะไรแต่อะไรที่พอช่วยพอจับพอทำได้เราก็ควรที่จะทำเพราะกิจวัตรข้อวัดอะไรต่ออะไรต่างๆความสะอาดความเรียบร้อยของบริเวณอะไรต่ออะไรที่อยู่ที่อาศัยมันก็ควรจะเป็นหน้าที่ของเราที่อยู่ในวัด อันนี้งอมืองอเท้ากันไปหมดสิ้นมันก็ไม่ถูกต้อง อันนี้แหละ ก็ฝากไว้ให้คิดเพราะการอยู่ร่วมกันถ้าหากพวกเราตื่นตัวสามัคคีพร้อมเพรียงกันแล้ว จับมือด้วยกันมีเหตุการณ์มีงานอะไรเกิดขึ้นมาเรามาจับมือด้วยกันไปด้วยกันทำด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดเป็นความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกันความสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกันเนี่ยจะนำพามาซึ่งความเจริญในหมู่ในคณะของเราความเจริญในหมู่ในคณะของเราเกิดขึ้นก็นำมาเอาความสุขความเจริญมาสู่พวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรมติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิเฉตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันตระโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวันชันตุสัมภโล วินังสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโกภวะอภิวันทนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา วันทานติ โยวานโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยาสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังเส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตาสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อจัดอาหารทานซะก่อนจัดอาหารทานซะก่อน ดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึง